หนังสือเสียงมารานาธาองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาเถิด พระคัมภีร์คือพระสุรเสียงของพระเจ้าต่อพลไพร่ของพระองค์ การอ่านและใคร่ครวญพระคัมภีร์เหมือนเป็นการเข้าเฝ้าองค์ผู้สูงสุด พระธรรมเพลงคร่ำครวญบทที่3ข้อ22เพราะเหตุพระเมตตาของพระเยโฮวาห์เราจึงไม่สูญสิ้นไป เพราะพระเมตตาของพระองค์ไม่มีสิ้นสุด เป็นของใหม่อยู่ทุกเวลาเช้าความสัตย์ซื่อของพระองค์ใหญ่ยิ่งนัก และจากหนังสือสู่หลักชัยหน้า96ย่อหน้า4บอกว่า จะดีกว่าสักเพียงใดที่จะเข้าใกล้พระเจ้าเพื่อว่าแสงอันบริสุทธิ์จากพระวจนะของพระองค์จะรักษาบาดแผลซึ่งความบาปได้สร้างไว้กับคนคนนั้น ยิ่งเราเข้าใกล้พระเจ้ามากเท่าไหร่เราก็จะยิ่งปลอดภัยมากเท่านั้นเพราะซาตานเกลียดและกลัวการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้า จงเข้าใกล้พระเจ้าทำยังไงถึงจะเข้าใกล้พระองค์ได้ ก็โดยการตรวจตราหัวใจของท่านเองอย่างจริงจังเป็นการส่วนตัวพึ่งพิงพระเจ้าด้วยใจถ่อมเหมือนเด็กคนหนึ่งให้พระเยซูรับรู้ความอ่อนแอทั้งหมดที่ท่านมีและสารภาพบาปทั้งหมด จงเข้าใกล้พระองค์ด้วยการอธิษฐานภาวนาและการอ่านพระวจนะของพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงสถิตอยู่ใกล้ท่านพระองค์ทรงยกธงชัยขึ้นต่อสู้กับศัตรูเพื่อท่านให้เรากล้าหาญเถิดเพราะศัตรูไม่สามารถฝ่าธงชัยผืนนี้ไปได้ สดุดีบทที่32ข้อ8เราจะแนะนำและสอนเจ้าถึงทางที่เจ้าควรจะเดินไป เราจะให้คำปรึกษาแก่เจ้าด้วยจับตาเจ้าอยู่ ฉันรักที่จะประกาศถึงความรอดคือรอดโดยโลหิตของพระคริสต์รอดโดยพระคุณของพระผู้ทรงฤทธิ์ฉันจึงเป็นบุตรพระนิจนิรันดร์ ฉันรอดฉันรอดฉันรอดโดยโลหิตของพระคริสต์ฉันรอดฉันรอด และฉันเป็นบุตรพระนิจนิรันดร์ รอดอยู่ในพระคริสต์ชีวิตสุขสันต์ความสุขนั้นสุดพันนานาได้ ฉันรู้ว่าพระรัศมีแพรวพรายส่องรอบกายฉันอยู่ทุกวันคืน ฉันรอดฉันรอดฉันรอดโดยโลหิตของพระคริสต์ ฉันรอดฉันรอดและฉันเป็นบุตรพระนิจนิรันดร์ ฉันรู้ว่ามีมงกุฎรอคอยฉันบนสวรรค์ในปราสาทแพรวพราย ไม่นานหากฉันเตรียมพร้อมทั้งใจกายจะได้อยู่เบื้องบนกับพระองค์ ฉันรอดฉันรอดฉันรอดโดยโลหิตของพระคริสต์ฉันรอดฉันรอดและฉันเป็นบุตรพระนิจนิรันดร์ เอาล่ะครับให้เรามาอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเราและช่วยให้เราเข้าใจในถ้อยคำของพระองค์นะครับ โอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้สถิตอยู่บนสวรรค์โปรดเพิ่มความเชื่อของข้าพระองค์ทำให้ข้าพระองค์เข้าใจพระวจนะของพระองค์เพราะการเข้าถึงพระวจนะนำมาซึ่งแสงสว่างให้ข้าพระองค์ชื่นใจกับการสถิตอยู่ของพระองค์โปรดเติมจิตใจของข้าพระองค์ให้เต็มด้วยพระวิญญาณของพระองค์และขอทรงเบิกตาข้าพระองค์เพื่อข้าพระองค์จะได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์จากพระราชบัญญัติของพระองค์ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน9 สิงหาคม เอาชนะนิสัยเสีย จงรักษาตัวให้บริสุทธิ์ 1 ทิโมธีบทที่ 5 ข้อ 22การรู้ว่าอะไรคือองค์ประกอบของความบริสุทธิ์ทางความคิดชีวิตจิตใจและร่างกายถือว่าเป็นส่วนสำคัญของการศึกษา เมื่ออุปนิสัยขาดความบริสุทธิ์เมื่อบาปกลายเป็นส่วนหนึ่งของอุปนิสัยมันก็มีอำนาจทำลายราวกับน้ำเมาอันมึนเมาจิตใจ พละกำลังในการยับยั้งชั่งใจและเหตุผลถูกทำลายด้วยพฤติกรรมที่ทำให้ทั้งกายและใจเสื่อมเสีย และหากยังมีพฤติกรรมเหล่านี้ต่อไปสมองจะอ่อนเปลี้ยเจ็บป่วยและขาดความสมดุล คนเช่นนี้สาปแช่งตนเองและทุกคนที่เกี่ยวข้องกับพวกเขา นิสัยที่ไม่ดีสามารถเป็นรูปเป็นร่างได้ง่ายกว่านิสัยดี และการแก้นิสัยที่ไม่ดีทำได้ยากกว่า ธรรมชาติของความถดถอยของจิตใจนั้นเป็นข้อเท็จจริงที่รู้กันดีว่าการทำให้ศีลธรรมของเยาวชนเสื่อมลงนั้นแทบจะไม่ต้องออกแรงช่วยเลย การทำให้ความนึกคิดทางศีลธรรมและอุปนิสัยทางศาสนาเสื่อมทรามลงนั้นไม่ต้องใช้แรงมาก มันง่ายกว่าการปลูกฝังอุปนิสัยให้อดทนบริสุทธิ์และมีนิสัยที่ไม่ผิดเพี้ยนในความชอบธรรมและสัตย์จริง การปล่อยตัวตามใจตนเอง รักสนุก ตั้งตัวเป็นศัตรู หยิ่งยโส ถือตัว อิจฉา ริษยา จะเจริญเติบโตขึ้นตามสัญชาตญาณของมันโดยไม่ต้องสอนหรือทำให้ดูเป็นตัวอย่าง ในสภาพการล้มลงในบาปของเรานั้น สิ่งที่ต้องทำคือต้องละทิ้งความคิดและการประพฤติที่โดยธรรมชาติมีแนวโน้มเช่นนั้น ตามธรรมชาตินั้น หากปล่อยทุ่งนาไว้เฉยๆ ก็จะเห็นว่ามีวัชพืชต้นหนามขึ้นมาปกคลุม แต่ถ้าจะให้เมล็ดหรือดอกไม้ที่มีคุณค่าเจริญเติบโตขึ้นได้ เราก็ต้องทุ่มเทลงแรงด้วยความขยันขันแข็ง บัดนี้เราได้บอกกล่าวแก่ท่านแล้วว่าจำเป็นต้องต่อต้านความชั่วร้ายอย่างต่อเนื่อง ทั้งสวรรค์มีความสนใจในมนุษย์ชายหญิง ซึ่งพระเจ้าทรงนับว่ามีค่ายิ่งสำหรับพระองค์ จนยอมให้พระบุตรที่รักของพระองค์มาตายเพื่อไถ่พวกเขา ไม่มีสิ่งทรงสร้างอื่นใดที่พระเจ้าทรงสร้างให้มีความสามารถปรับปรุงแก้ไขให้มีความประณีตละเอียดละออได้เหมือนมนุษย์ จากนั้นเมื่อความเฉียบแหลมของมนุษย์ลดลง เพราะจมลงในตัณหาของตนเองไป จมดิ่งลงสู่ความชั่วร้าย เขาจะเป็นต้นแบบชนิดไหนให้พระเจ้าทอดพระเนตรดูเล่า มนุษย์นึกภาพไม่ออกถึงสภาพที่เขาอาจจะเป็นได้ และเปลี่ยนแปลงมาเป็นได้ โดยพระคุณของพระคริสต์มนุษย์สามารถก้าวหน้าทางความคิด จงให้แสงสว่างแห่งความจริงฉายส่องเข้าไปในความคิดของเขา และความรักของพระเจ้าหลั่งไหลออกสู่หัวใจของเขา และโดยพระคุณของพระคริสต์ผู้ทรงตายเพื่อมอบชีวิตให้แก่เขา จะทำให้มนุษย์กลายเป็นผู้ทรงพลัง เป็นบุตรของโลกนี้ แต่เป็นทายาทของชีวิตที่ไม่ตาย เอาล่ะครับให้เรามาอธิษฐานร่วมกันนะครับ ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์เชื่อว่าพระองค์ทรงสิ้นพระชนเพื่อไถ่ชีวิตของข้า ถ้าพระองค์เห็นคุณค่าของชีวิตข้าพระองค์มากขนาดนั้นที่จะยอมสิ้นพระชนเพื่อไถ่ชีวิตข้า ข้าพระองค์ก็จะน้อมรับ ข้าจะมอบชีวิตและทุกสิ่งทุกอย่างรวมไปถึงความอ่อนแอของข้าพระองค์ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระผู้ช่วยประเสริฐล้ำเลิศคือพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยประเสริฐของฉัน ทรงสอนวิญญาณฉันไว้ในศีลมั่นคงทรงประทานสุขสำราญแก่ฉัน ทรงสอนวิญญาณฉันไว้ในศีลมั่นคงทรงสอนไว้ในศีลถาวร ทรงสอนวิญญาณฉันไว้ในความรักของท่านทรงคุ้มกันฉันไว้ในพระหัตถ์ทรงคุ้มกันฉันไว้ในพระหัตถ์ พระผู้ช่วยประเสริฐล้ำเลิศคือพระเยซูผู้ทรงรับภาระหนักฉันไป พระทรงอุ้มชูฉันให้มั่นคงไม่เสื่อมคลายทรงให้ฉันพลันมีแรงแข่งขัน ทรงสอนวิญญาณฉันไว้ในศีลมั่นคงทรงสอนไว้ในศีลถาวร ทรงสอนวิญญาณฉันไว้ในความรักของท่านทรงคุ้มกันฉันไว้ในพระหัตถ์ทรงคุ้มกันฉันไว้ในพระหัตถ์ พระพรของพระองค์นับไม่ถ้วนทรงประทานทรงให้ฉันสำราญเบิกบานใจ ฉันสรรเสริญเยินยอถวายเกียรติแด่พระองค์ผู้ทรงไถ่ฉันให้พ้นจากบาป ทรงสอนวิญญาณฉันไว้ในศีลมั่นคงทรงสอนไว้ในศีลถาวร ทรงสอนวิญญาณฉันไว้ในความรักของท่านทรงคุ้มกันฉันไว้ในพระหัตถ์ทรงคุ้มกันฉันไว้ในพระหัตถ์